สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มามื้อนี้นะคะ มาอีกรอบที่สองนะคะ หลังจากที่ออกได้เบิ่งคลิปนะคะ ได้เบิ่งคลิปการทำมาหากินนะคะของสื่อออกมาทางด้านการทำมาหากินของพี่น้องนะคะ ทางหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าชาวชนบทนะคะนะเข้ามาในคลิปนี้นะคะมื้อนี้นะคะ คุณย่าสิมาเว้า พอดีคุณย่าไปอ่านเจอนิตยสารนะคะ ฉบับหนึ่งนะคะ มื้อตอนช่วงสายๆนะคะ ว่างๆก็เลยหยิบนิตยสารมาอ่านเบิ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าหยังล่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยหยิบมาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังกันนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายคนนะคะบ่รู้นะคะบ่ฮู้แม้แต่คุณย่าเองนะคะก็ยังบ่ทันได้ฮู้คือกันเด้เรื่องนี้เพิ่งจะอ่านพ้อมื้อนี้นะคะ แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องหลายผู้หลายคนนี่เคยหยังล่ะเคยรู้จักหรือบ่นะคะถึงจะเป็นเรื่องที่มันแบบว่าซ้ำๆก็บ่เป็นหยังเนาะนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นหยังล่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งนะคะของชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนกลุ่มที่บ่ได้หยังนะบ่ได้ใหญ่นะคะในสังคมเนาะแต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ แต่ว่าคุณย่ามองว่าความสำคัญของแต่ละบุคคลน่ะมันเท่าเทียมกันนะคะบ่ว่าสิเป็นผู้ชายบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงบ่ว่าสิเป็นเพศที่3นะคะความสำคัญของเรานะคะของคนนี่มันมีค่าส่ำกันสิทุกข์สิยากสิจนสิรวยสิพ่อฮ้างแม่ฮ้างหรือว่าอันอีหยังนะคะเฮ็ดงานอีหยังกะค่าของคนมันส่ำกันหมดนะคะมื้อนี้ก็เลยอ่านพ้อนิตยสารฉบับนี้ก็เลยอยากเอามาเล่าให้พี่ให้น้องฟังก่อนที่สิเล่านะคะให้พี่น้องฟังอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วกดติดตามหรือยังคะ <laughs> ถามก่อนนะคะว่ากดติดตามหรือยังถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามเลยนะคะแต่เห็นลูกศรเห็นตัวหนังสือสีแดงติดตามนี่แสดงว่าพี่น้องยังบ่ทันได้ติดตาม แต่ว่าโทรศัพท์บางเครื่องนะคะ มันจะบอกให้เฮาเฮ็ดหยังก็ใส่รหัส Gmail นะคะเนาะสิบอกประมาณนั้น แต่ว่าบางเครื่องก็กดติดตามก็กดได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่น้องสิกดไลค์หรือว่าอยากคอมเมนต์คลิปนะคะใต้คลิปนะคะ ได้เลยนะคะ ว่าคุณย่าเว้าออกมาเป็นประมาณใดบ่คักบ่บ่ม่วนบ่อยากคุณย่าเว้าจังใดนะคะก็ได้ หรือว่าถ้าถูกใจนะคะกดถูกใจนะคะ แต่ว่าถ้าบ่ถูกใจอย่ากดเด้อ <laughs> กดถูกใจอย่างเดียว <laughs> อยู่ซื่อๆนะคะและก็กดแชร์นำพร้อมนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ และก็จะเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าๆนี่แหละ มีแฮงเฮ็ดคลิปนะคะเอาละเข้ามาในเรื่องนะคะ คุณย่าจะเว้าเรื่องชีวิตรักนะคะเขาเจ้าเอิ้นว่าชีวิตรักหลัง หลังม่านเหล็กนะคะ เป็นชีวิตรักที่เป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ อยู่หลังม่านเหล็ก อ่ะ บางคนถามว่าหลังม่านเหล็ก เหล็กจั่งใดนะคะ บ่ได้แม่นว่าหลังอันหยังเกาะ หลัง เขาเจ้าเอิ้นว่า เอาเว้าแบบง่ายๆ เนาะ ก็คือชีวิตฮักอยู่ในคุกนะคะ ไปพ้อกันอยู่ในคุก พระเอกกับนางเอกเพิ่นไปพ้อกันอยู่ในคุก ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะขอเล่าให้ฟังเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่บ่ค่อยยาวปานใดนะคะ แต่ว่าเป็นอีหยังที่แบบซึ้งนะคะ ซึ้งสำหรับคุณย่าเด้ แต่ว่าคนอื่นนี่บ่ฮู้นะคะ จะเริ่มเลยนะคะ ก็มีผู้บ่าวผู้สาวเนาะ สองคนนะคะ เพิ่นไปกินข้าว เพิ่นไปกินข้าว ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ ก็คือวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น ผู้บ่าวแล้วก็ผู้สาว ผู้สาวในที่นี้ก็คือเป็นสาวประเภท 2 นะคะ หรือว่าเพศที่ 3 นะคะ เพิ่นมีผู้สาวเป็นกะเทย เว้าง่ายๆ ซะเนาะ เว้าภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นอีหยังนะคะ ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิง หรือว่าผู้ชายผู้หญิง เขาเจ้าก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะ ที่จะรักนะคะ ที่สิฮักกัน ความฮักนี่มันบ่เลือกเด้พี่น้อง บ่เลือกว่าเฒ่า บ่เลือกว่าหนุ่มนะคะ บ่เลือกว่าหยังล่ะ บ่เลือกว่าทุกข์ยากปากหมอง บ่เลือกว่าอีหยังนะคะ ความฮัก ถ้ามันอยากฮักมันก็ฮักโลดนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือกันนะคะ อันนี้ก็คือกัน เพิ่นก็ไปกินข้าวนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ที่แรกเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไปกินนำกันสองคนนี่ล่ะ พอกินอิ่มแล้วนะคะ ก็ขับรถกลับบ้านนะคะ ฝ่ายผู้ชายนี่เป็นคนขับนะคะ ฝ่ายผู้หญิงนี่เป็นคนนั่งข้างๆ บัดทีนี้ก็พอขับมาได้สักพักหนึ่งก็มาเจอด่านตรวจนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ สำหรับฝ่ายผู้สาวเนี่ย เอาเป็นว่าผู้สาวซะเนาะ บ่ว่าลาวเป็นกะเทยดอกนะคะ ฝ่ายไอ้เจ้าผู้สาวนี่ก็บ่ได้เอะใจ ก็ว่าตรวจรถธรรมดาประมาณนี้นะ ตำรวจเขาเจ้าก็จู่โจมเข้ามานะคะ แล้วก็จับโตไปเลย จับโตไป อันผู้ชายก็เลยว่า อันผู้บ่าวนี่ว่า บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น บ่เป็นหยัง เฮ็ดใจสบายๆ เด้อ เพิ่นว่าอีหยังก็ให้ฮับโลด ให้รับเอาโลด แล้วก็อ้ายสิหาทางซอย ว่าซั่น ประมาณนี้นะ ก็บ่ฮู้นะคะ แต่ฝ่ายอันผู้สาวนี่บ่ฮู้เด้ ว่าอันผู้บ่าวหมายถึงเรื่องอีหยังจั่งซี้นะ นางก็ยังร่าเริง เพราะว่านางเป็นคนร่าเริงอยู่แล้ว ก็ร่าเริงไปฮอดสถานีตำรวจก็ยังเว้ายังจายังคุยยังหัวยังม่วนอยู่ สรุปแล้วก็เลยมื้อนั้นถืกเข้า เอาเข้าฮ่องกงนะคะ เอาเข้าฮ่องกง <laughs> บ่แม่นไปเที่ยวฮ่องกงเด้ <laughs> นะคะ เอาเข้าห้องขังนะคะ แล้วก็บัดทีนี้นางก็ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่นะคะ แต่ว่าห้ามประกัน พอสรุปแล้ว พักหลังนะคะ พอได้ขึ้นศาลอีหยังแล้ว เธอจั่งได้รู้ว่าที่เธอเข้ามานะในคดีนะคะ คดียาเสพติดพี่น้อง มียาเสพติดครอบครองนะคะ ติดคุกหลายปีเด้นะคะ เพิ่นก็จำคุกนะ โทษที่เพิ่นคาดอันหยังก็อันลงทัณฑ์ไว้นะคะ หลายปีนะคะ หลายปีของการจำคุกนะคะ บัดทีนี้พอย่างเข้าเรือนจำนะคะ เข้าเรือนจำ เข้าเรือนจำครั้งแรกเลยนะคะ ที่นางเล่ามานี่ เข้าไปครั้งแรกเลย ในเธอเป็นสาวประเภทสองที่งามเด้พี่น้อง งามอีหลีนะคะ ยอมรับว่างาม ผู้หญิงอย่างคุณย่านี่ เทียบบ่ได้เลยนะคะ ผู้หญิงหลายๆ คนนี่บ่สามารถเทียบกับเธอได้ เธองามนะคะ แต่ว่าเธอบ่ได้แปลงเพศ แปลงแต่ทางเทิงนะคะ เนาะ แต่ว่าอันอื่นยังบ่ทันได้แปลงนะคะ ยังเป็นเพศผู้ชายอยู่คือเก่าอะล่ะ <laughs> บ่ทันได้แปลงเพศ แต่ว่างามนะคะ สวยบ่มีที่ติเลย เข้าไปเรือนจำครั้งแรกเขาเจ้าก็ให้ถอดเลยเด้ ถอดเสื้อถอดผ้านะคะ ถอดเพื่อที่ตรวจนะคะ ตามกฎระเบียบของเรือนจำนะคะ เขาเจ้าก็ถอด นางก็ถอด ถอดออก บ่ถอดบ่ได้นะคะ ผู้คุมเป็นคนจัดการนะคะ บัดทีนี้ก็ตรวจอยู่ประมาณสามเทื่อนะคะ ผ่านเข้าไป นางบอกว่าตรวจอยู่สามเทื่อ นางก็เลยบอกกับผู้คุมว่า คือนางมีความอาย เพราะว่าอันจิตใจของเพิ่นนะคะ บ่ได้เป็นผู้ชายเด้พี่น้อง ก็บ่แตกต่างจากผู้หญิงคือหมู่เฮาจั่งซี้นะ มีความอาย มีความละอายเป็นอย่างมาก อันพี่น้องคิดเบิ่งนะคะ อันสาวสวยงามๆนะคะ ไปอยู่ในแดนหยังนะ แดนผู้บ่าวทั้งหมดนะคะ บัดทีนี้ผู้คุมเขาเจ้า ในเรือนจำนะ เขาเจ้าก็มีจรรยาบรรณเด้ พอนักโทษนะคะ นักโทษนี่สื่อออกมานี่ทางด้านแบบเพศตรงกันข้ามจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ย้านเกิดการรุมโทรม เกิดการข่มขืนประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็เลยถูกนำโตไปอยู่ เขาเจ้าเอิ้นว่าแดนใหญ่ว่าซั่น คุณย่าก็บ่จักดอกว่าแดนใหญ่แดนน้อยมันเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นว่านะคะ ในหนังสือนั่น เพิ่นว่าอยู่ในแดนใหญ่ว่าซั่น ก็เลยมีพ่อบ้านนะคะ ผู้หนึ่งนะคะ มารับผิดชอบ เพิ่นก็ผู้คุมนะคะ เพิ่นก็ให้ความรับผิดชอบอีกผู้หนึ่งนะคะ มาดูแล ก็สิประมาณว่าผู้ที่เป็นนักโทษอยู่นำกันแหละพี่น้อง แต่ว่าลาวเป็น เขาเจ้าสิเป็นพ่อบ้านนะคะ ก็บ่ฮู้เนาะพ่อบ้านหมายถึงจั่งใดนะคะ เป็นคนใหญ่ที่สุดนะคะ อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ว่าบ้านหลังนั้นมีกันอยู่ 50 คนนะคะ ในบ้านหลังนั้น 50 คน หมายถึงว่าครอบครัวนั้นมีอยู่ 50 คน ก็อยู่ในห้องนั่นล่ะ 50 คนนะคะ กินอยู่ในนั้นนะคะ ไปอาบน้ำ ไปโน่นไปนี่ไปหยังจั่งซี้นะ แต่ว่านางโชคดีนะคะ โชคดีที่หยังล่ะ ด้วยความงาม ด้วยความงาม ผู้ที่เป็นพ่อบ้านนะคะ นางบอกว่าเป็นคนที่แบบว่า ฟังที่นางเว้านี่ คุณย่าก็ยังคิดอยากมักนำอยู่ <laughs> ลาวเป็นสุภาพบุรุษนะคะ บ่แตะเนื้อต้องโตนะคะ วันแรกที่เข้าไปลาวก็ซื้อสบู่ยาสีฟัน ซื้อน้ำหอม ซื้อแป้ง ซื้อของใช้ที่ผู้หญิงใช้นะคะ ที่ผู้หญิงใช้จำเป็นนะ ก็คือลาวเป็นคนดูแลประมาณนั้นนะคะ และก็เทคแคร์เวลาสิไปเข้าห้องน้ำ ไปอาบน้ำจั่งซี้ ลาวก็จะมีแต่งลูกบ้านลาวนั่นล่ะนะคะ ที่ไปเป็นการ์ดประมาณนั้น ไปเป็นการ์ดนะคะ เพราะว่ากันหยังล่ะ กันมันก็บ่แน่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ มีผู้ชายทั้งหมดนะคะ สิผู้หญิงสาวๆ งามๆ เข้าไปนี่ ก็ <laughs> ย้านนะคะ เพิ่นก็ย้านเนาะ บัดที่นี่นะคะ อยู่กันมาประมาณจักเดือนเนาะ เพิ่นคุยกันในมื้อแรกเลยเด้ คุยกันแบบเข้าใจกันในวันแรกพบนะคะ เว้าให้กันฟังนะคะ โน่นนั่นนี่นะคะ ในวันแรกนะคะ ที่พบกัน บัดที่นี่เพิ่นก็เลยถามนะคะ บัดที่นี่อยู่นำกันแบบนั้นแล้วนะคะ ในบ้านหลังนั้น ในห้องนั้นมันมี 50 คน การเป็นอยู่นะคะ อยู่แบบใด อยู่แบบหมู่บ่ หรือว่าอยู่แบบ เพิ่นก็บอกว่าอยู่แบบผัวเมียว่าซั่น อยู่แบบสามีภรรยานะคะ พอนั่นไปนั่นไปก็อยู่แบบสามีภรรยา ตามปกตินั่นล่ะ เอ้า ไปอยู่จั่งใดว่าซั่น คุณย่าบ่เว้าเด้อตรงนี้ คุณย่าอยากอาย <laughs> เพิ่นก็เลยว่า ก็ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยานั่นล่ะ และก็มีความห่วงหาอาทรนะคะ มีความคิดฮอด นางอยู่ในคุกนั้นอยู่ได้ 10 เดือนนะคะ ก็ได้รับการอภัยโทษ และก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา ช่วงเวลาที่นางสิถูกปล่อยตัวออกมา นางไห้นะคะ เป็นอิหยังจั่งไห้ คิดฮอดนะคะ คิดฮอดผัวลาวเนาะ ลาวก็คิดฮอด อันผู้ผัวก็คิดฮอดเมียคือกันเด้ ผู้ผัวก็คิดฮอดเมีย ลาวก็เลยบอกนะคะ อันผู้ชายเนี่ยก็เลยบอกผู้หญิงว่า อีหล่า เจ้าออกไปทางนอก ทำตัวให้มันดี และก็ถ้าแม่นคบผู้ใดนะคะ ที่เขาเจ้าแบบสามารถดูแล สามารถเทคแคร์ สามารถดูแลเลี้ยงเจ้าได้จั่งซี้นะ ก็ให้เจ้าแต่งงาน เจ้าบ่ต้องคิดฮอดอ้าย เพราะว่าอ้ายนี่ยังหลายปี ลาวว่า ส่วนสิได้ออก นะ ลาวก็น่าจะติดหลายปีนั่นล่ะ อันผู้ชายลาวก็บ่บอกว่าเป็นคดีอิหยังจั่งซี้นะ ก็บ่ได้ว่า ก็บ่ได้เปิดเผยนะคะ ในนิตยสาร บัดทีนี้ลาวก็เลยว่า ลาวออกมาได้ 4-5 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าฝ่ายผู้ชายนะคะ ก็ยังบ่ทันได้ออกมา ลาวก็ไปเยี่ยมไปหากันอยู่จั่งซี้นะ เอาข้าวเอาน้ำอิหยังไปวันเยี่ยมอิหยังก็ไปเยี่ยมจั่งซี้นะ ติดต่อกัน แต่ว่าผู้ชายน่ะยังบ่ทันได้ออกมา บัดที่นี่เขาเจ้าก็เลยถามเนาะเขาเจ้ามีบทสัมภาษณ์นะถามว่านางน่ะแต่งงานละบ่หรือว่าจังใดนางก็เลยว่านางน่ะมีรักนิรันดร์นะคะรักนิรันดร์จังใด รักนิรันดร์ก็คือ สิเป็นชาตินี้บ่หรือชาติหน้าสิเป็นมื้อนี้บ่หรือมื้อหน้าสิเป็นปีนี้บ่หรือปีหน้านางก็ท่าอ้ายอยู่ว่าซั่น ถึงแม้ว่าสิตายนะคะบ่ได้พ้อกันชาตินี้ก็สิพ้อกันชาติหน้าว่าซั่นชาตินี้น่ะนางบ่แต่งงานว่าซั่น <laughs> ซึ่ง คุณย่าก็เลยว่า ความรักนี่มันบ่มีพรมแดนอีหลีความรักนี่มันบ่มีว่าเฮาสิไปฮักกันอยู่ในจุดใดอยู่ใน แบบว่าอยู่ในที่ใดสถานที่ใดจังซี่นะมันบ่เลือกเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เลือกว่าสิทุกข์สิยากสิจนสิรวยสิอยู่ในคุกอยู่ในตารางบ่หรือว่าอยู่ในวิมานชั้นใดนะคะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามดีต่อใจนะคะนางก็เลยบอกว่าความรักที่นางพบในครั้งนี้นะคะหรือว่าในชาตินี้หรือว่าในชาติใดนะคะ นางบอกว่าเป็นรักนิรันดร์ว่าซั่น ก็ถือว่าหยังล่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดี จากนั้นก็เพิ่นก็บ่นิตยสารก็บ่ได้ต่อนะคะเพราะว่ามันเป็นนิตยสาร ฉบับ มันหลายปีแล้วนะคะที่คุณย่าอ่านไปเจอก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกมาจังใดนะคะครองรักกันหรือบ่หรือว่าจังใดก็บ่ได้ต่อจากนั้นมานะคะก็น่าสิเป็นว่าประมาณว่าฝ่ายผู้สาวนี่ก็ท่าเล่าจังซี่นะ ท่าให้พุ่นละผู้บ่าวออกมานะคะสิโดนปานใดก็ท่าแล้วว่า มันเป็นอีหยังที่แบบว่า ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังซี่ก็ได้จบแค่นี้นะคะ <laughs> จบแบบหวนๆ <laughs> มื้อนี้นำเสนอหลายๆมุมนะคะหลายๆแบบเนาะนะคะ เอาละนะคะเท่านี้มื้อนี้นะคะเอาคลิปส่ำนี้นะคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพนะคะอย่าลืมนะคะกินข้าวให้เป็นเวลากินข้าวให้ตรงเวลานะคะออกกำลังกายนะคะอย่างน้อยวันละ30นาทีถ้าได้1ชั่วโมงก็ยังดีถ้าบ่ได้อีหลีนะคะอาทิตย์นึงก็เอา3ครั้งนะคะอย่าลืมเด้อออกกำลังกายดูแลสุขภาพเด้นะคะและก็อย่าลืมหยังล่ะอย่าลืมหยังพักผ่อนให้มากๆนะคะนอนแต่หัวแลงอย่านอนดึกนะคะตื่นแต่เช้ามันจังจะได้กระปรี้กระเปร่านะคะเนาะ และก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หยังแหละคุณย่าเอา ก็กดติดตามนะคะช่องผู้เฒ่าเว้าหลายนี่ละนะคะและกดแชร์ให้นำกด Subscribe นะคะกดถึกใจเด้อแหละเนาะ อยู่ดีมีแฮงมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊ายบาย